Yamaha R15M 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดได้กลับมาอีกครั้งพร้อมดีไซน์ที่ยกระดับความสปอร์ตขึ้นไปอีกขั้น สี Metallic Grey ผสานกับล้อแม็กสี Yamaha Blue ช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่โดดเด่นทันสมัยและมีความดุดันในแบบฉบับ R-Series อย่างชัดเจนตัวรถมีการพัฒนาหอลายจุดทั้งภายนอกและภายในที่ช่วยให้การขับขี่สนุกมากยิ่งขึ้น พร้อมเทคโนโลยีจากสนามแข่งถ่ายทอดสู่ท้องถนนจริงอย่างลงตัว สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือดีไซน์ที่สืบทอดจากรุ่นพี่ YZF-R1 และ YZF-R7 ทั้งในเรื่องของแฟริ่งหน้าแบบแอโรไดนามิก ท่าทางการขับขี่แบบสปอร์ตเต็มขั้น และระบบไฟหน้าคู่แบบ LED Projector พร้อม DRL ทรงเฉียบที่ช่วยให้การขับขี่กลางคืนมั่นใจมากขึ้น ส่วนด้านท้ายของตัวรถก็ได้รับการออกแบบให้เรียวแหลม รับกับเบาะนั่งตอนเดียวที่มีความสูงในระดับกำลังดี เหมาะกับทั้งขี่ในเมืองและออกทริประยะไกล ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบโช้คหัวกลับ upside down ขนาดใหญ่พร้อมโช้คหลังแบบโมโนช็อคให้การยึดเกาะถนนที่มั่นใจยิ่งขึ้นทั้งในทางโค้งและทางตรง ระบบเบรกเป็นดิสหน้าหลังพร้อม ABS แบบ Dual Channel เพิ่มความปลอดภัยอย่างครบถ้วนตัวเฟรมของ R15M ใช้โครง Delta Box ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงและการกระจายน้ำหนักที่ยอดเยี่ยมทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมรถได้อย่างคล่องตัว ภายใต้แฟริ่งที่ดูสปอร์ตซ่อนเครื่องยนต์ขนาด 155cc VVA Variable Valve Actuation สูบเดียว 4 วาล์วระบบระบายความร้อนด้วยน้ำที่สามารถให้กำลังได้อย่างต่อเนื่องในทุกช่วงรอบเครื่องยนต์ พร้อมเกียร์ 6 สปีดที่มาพร้อม Assist and Slipper Clutch ซึ่งช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างนุ่มนวล และลดอาการล้อล็อกขณะ change เกียร์ลงอย่างรุนแรง หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ Full LCD ซึ่งจะแสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์ ตำแหน่งเกียร์ Fuel Gauge นาฬิกา และยังสามารถเชื่อมต่อกับแอป Y-Connect ของ Yamaha เพื่อดูสถานะรถ การแจ้งเตือน และข้อมูลต่างๆ ได้จากสมาร์ทโฟนแบบเรียลไทม์นับว่าเป็นจุดเด่นที่ทำให้ R15M เป็นมอเตอร์ไซค์สปอร์ตเล็กที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้าที่สุดในกลุ่ม สี Metallic Grey ที่มาพร้อมล้อสีน้ำเงินนั้นไม่เพียงแค่เพิ่มความเท่ แต่ยังแสดงตัวตนของผู้ขับได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นนักบิดหน้าใหม่หรือมือเก๋า สีนี้สะท้อนถึงความจริงจังในการขับขี่และความหลงใหลในสไตล์สปอร์ตได้อย่างยอดเยี่ยม นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ Yamaha R15M 2025 สีนี้ได้รับความนิยมและถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ R15M 2025 คือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับคนที่มองหามอเตอร์ไซค์สปอร์ตขนาดเล็กที่มีรูปลักษณ์ใกล้เคียงซูเปอร์ไบค์ ความแรงตอบสนองทันใจขับขี่สนุกใช้งานได้จริงทุกวัน และยังแฝงความพรีเมียมในทุกมุมมอง ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็สัมผัสได้ถึง DNA ของรถแข่งอย่างแท้จริง